พุทธศักราชล้ำข้ามปี2000โพธิญาณตัดทองโลกากว้างคนว่า คอยอยู่คอยเป็นคอยไป ก็ท่านโดนดอกอีก5,000 ปีก็สิหมดดอก รักษาไว้พระศาสนาให้มันครบ5,000 ปี เดี๋ยวนี้ตกมาได้ครึ่งแล้ว ออกก่อนไปแล้วละ5,000 ปีก็จะลืมไหมดอกคนว่าพระศรีอริยเมตไตรโยคนที่ลงมาบวช ผู้ใดทำบุญสร้างไว้หลายๆก็จะพ่อนาพระศรีอริยเมตไตรโย ที่ว่าถ้าหลวงพ่อใหญ่บ้านล้านถ้าเพิ่นมา ขันมาเดี๋ยวสิว่างดอกไรเพิ่น เอา ไอ้บัวเตรียมรถ เหตุเท่าไรไรคนเฮาเกิดมาบนศาสนาเกิดมาในโลกาแผ่นดินตอนนี้ มีหญิงใต้หลายรุ่นคนจนก็มีมากทั้งอดอยากกระพองนั่นหลายสั่นตือว่าคน ผู้ว่าจนก็มีหน่อยปนปีกันหอยบอล ท่านผู้หลับผู้นอนมาท่านหูเรื่องท่านเข้าศาสนา ศาสนาเฮานี่มีดีอุบาท
กาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา อนุโมทิตาภัง มินากตังปุญญัง ไมหังตาตาพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ราธนาศีลความกันเด้อ นะโม
ปฏิคันหาต
อัมุหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแก่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย นานิกัตตาวาลละพันทันเต ปาตากิเน
กายารัตมิงพระพุทธคุณัง
พุทธคุณังกายารัตมิงพระธรรมเมตังกายา
รัตนิงปะตังขานังทุกขโรคพยังอนิรัน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐินจีวร และของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้านี้เพื่อให้เป็นไป เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ได้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ระวังใส่พานแล้วยกขึ้นมาตั้ง ยกขึ้นมาเลย ทั้งพาน ขยับพานหน่อยมาเลยตรงกลาง ตรงผู้รับ ไว้หัน
แม่ก็บ่ต้องออกมาพ่อว่าจะออกตัดได้ถูกต้องแล้ว เอานางลงมา ต่อไปพระเจ้าพระสงฆ์ได้ทำการใส่ที่ผ่าการกฐิน เกี่ยวกับผ้ากฐินบ่แม่นผ้าธรรมดา
ตำบลบ้านลาน พร้อมชาวบ้านกุดเชือกทุก หมู่ ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาทนไอมาศ ในอาวาสนี้ ก็แลพระกฐินธานีเป็นของบริสุทธิ์ หลุดลอยมานุษย์อากาศ หลุดลอยมา อากาศแล้วตกลงที่ปัจจุสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่า
แต่อาศัยผู้เฒ่าไม่ได้ผู้เฒ่าในนางเป็นประมุขประธานโนตา <laughs> กระดุมก็ได้มากันมาเลยเนาะ ถวายพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับให้ครบนะครับบันทึก
มิ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส เจ้าแล้ว จงแก่จงแจ้งไก่ผู้เมียเจ้ากองยังเฉียมเชียงไก่ผู้เจ้ากองยังมาไงเอ้ยคนเอ้ยปั่นเขาให้ทองขาคอยก็ให้มานี่ไงแล้วปั่นเขาหน้าทองแขนคอยก็ให้มานี่ไงแล้วว่ามาไงเอ้ยคนเอ้ย คนเอ้ยมีทั้งหมกปลอมและหมกกะแง่หมกกะแฉและหมกกะปลาฝางคอยก็ให้มานี่ไงแล้วหมกกะปลาและหมกกะเอียนคอย ก็ได้มานี่ไงแล้วไม่
สีละหลายจากน้อย กินข้าวอยู่กับเกิดสะก่อน มา รับเงินรับทองสะก่อนเด้อ มาผูกของไม้ของมือ มาไว้ใช้ แต่บ่เอาเพิ่นสีเอาขึ้นเมื่อ นะครับ ให้เป้ามาเอา ปีหน้าปีฮื้อเพิ่นก็สิเอามาให้อีกนะครับมาสั่งให้มาแล้ว ผู้ที่กินไอติมอยู่ก็เอาวางไว้ก่อนนะครับมาผูกแขนซะก่อนนะครับเด้อเอามาพี่นะครับเอามีของฝากของต้อนมีของชำร่วยอีหยังกะเตรียมมา เอามาไว้นะครับ ครับพอผู้ใหญ่ของเขานะครับได้ผูกแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยนะครับทั้งสองท่านแล้วก็ท่านสมาชิกอบตนะครับ พ่อบ้านแม่บ้าน พ่อบ้านสะพานเมืองของเขานะครับ ก็ให้มาผูกคอต่อแขน มาผูกไว้นะครับก็ให้ไปใส่ ให้มาอีกสมัยหน้าก็ให้มานะครับมาสร้างให้มาแล้ว เพราะว่าที่เอากำลังของชาวบ้านของเขากับผู้มีความสามารถที่สร้างได้ปานนี้นะครับก็ต้องอาศัย
หลังจากเอาผูกคอต่อแขนแล้วครับ เฮาก็เอาผ้ามาสมครบแล้วครับ เอามาตอนนี้เลย ตอนนี้เลย หลังจากที่ ของกฐินแล้ว ก็มาตอนนี้เลย
ต่อไปอีกหลายๆอยู่ ตัวต่อเชิญมาเลย ตอนนี้ก็เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับโอ้ให้ลูกให้หลานเด้ออีพ่ออีแม่บ้านบางแสงนะครับบ้านกุดเจือทั้งสามหมู่บ้านเท่านั้นแหละ นะครับ ลูกหลานนะครับกฐินที่มาจากนครปฐมมาจากกรุงเทพนะครับให้ทุกคนนะครับให้ทุกท่านมีในส่วนหนึ่งก็มอบให้กับพี่แดงนะครับ ที่จะได้ไปแจกนะครับเป็นของที่ระลึกให้กับเพื่อนร่วมงาน
ตอนนี้นะ ตอนนี้หลวงปู่ใส่บาตรเด้อนะหลวงปู่มาบิณฑบาตแล้ว ตอน รวยๆนะครับ ตอนนี้ ตัวด้วยแรงให้แรงสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ